ก็พูดแบ่งอยู่บ่
เอาไปเลยแล้ว
ฮะ
เอาไปให้แล้วต้มก็เอาไปไปให้แล้วเนาะ ลุงบอกว่าให้แอบถ่ายนะคะทุกคน ลุงบอกว่าให้แอบถ่ายไม่ต้องลง แอบถ่าย ก็สิแอบถ่ายยังไงเนี่ยพูดถึงคุณนะ พวกนอนนอนเต็มอยู่นะแอบถ่ายพี่น้องเลย ลุงบอกว่าแอบถ่ายดูซิเพิ่นว่า ป้าจะแอบเอาเขาเอามะเขือนี่แหละ อืม อันนี้เราแอบถ่ายนะทุกคน นี่ บ้าน ที่ทำให้ปู่เรียบร้อยแล้ว สบายแอบถ่ายก็แอบถ่ายหึงกันโดยแต่เฮียไปใส่บาตร วันนี้ลุงมีอะไรมาฝากปู่ มีมะละกอสุกนะคะมะละกอเอ้าสร้างวาย อัดแห้งแค่เนาะ โอ้ยเนาะมะละกอสุกมีข้าวโพด ดอกกระเจียวต้ม ก็นะ ลุงว่าแอบถ่ายไม่ต้องไปถ่ายใกล้ๆหรอกแอบแอบถ่ายเอา นี่ทุกคนตอนนี้ก็กำลังแอบถ่ายอยู่ บนรถนะคะ การพบปะสังสรรค์พ่อกับลูก เอาไปเอาผักหวานนะต้มไปให้ปู่ แล้วก็จะขโมยมาบอกบอกลุงบอกเห็นมะเขืออยู่หน้าบ้านเดี๋ยวขโมยด้วยนะอย่าไปต้มชุบ มะเขือ อย่าไปชุบมะเขือ คนนอนเต็มเต็มอยู่บ้าน ฮ้อนมาปัว นอนรับลมบ้านนี่ เย็นอยู่ โอ้คนนั้นมาขายมะเขือให้เล่านี่ เขามาฝากไว้ อ๋อภาษา อ๋อ ว่าสิรักของภาษาผัดว่ารักของหยับ ผัดเขาจะมาฝากไว้ภาษาว่า เบิดเทินมันก็ไปกับมาอยู่บ้าน
ย่าชีก็มา
ยาสิกับมา เอาใครเอาใครมาให้บ่
เอาไปใหม่แล้วมากินมากินอยากกินหมกม่วง
ห่านเอาใครมาให้มากินบักม่วงปูกับยายอีกเบิด
ก็สอหามา
มันหยังละบาดพี่น้องเลยสงกรานต์บาด ขาวหมอกหลอกอยู่ โดพริกน่ากินมากทุกคน เหมาะกับการใส่แกงหน่อไม้ได้พริกเนี่ย อือ น่าเด็ดมากเลยอ้วนอุตุอิติ ไม่ย่าไม่อยู่คุณจักย่าไปไหนเล่นสงกรานต์บ่ แต่ไม่ย่าลอยปูไปเล่นสงกรานต์แล้ว โอเคทุกคนตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วจ้าโอ้ไม่ยังบาน อ่าทายก็ไม่ได้หมวกเตรียมหนารถอยู่ว่ะ ไม่ยังละบ่า เล่นสงกรานต์แล้วอ้าวสร้างว่าสิแว่ยังบาน
ไม่พูดน้ำเลยเนาะ
อาสร้างว่าแท้
เออ
อ้า วให้เขาหดน้ำใส่กับเป็นบาน
โอ้ยเขาล่างรถไถเนาะ
โอ้ ยก็เลยมาแว่ไปยัง
ไอ้เขาล่างรถไถมันว่าเขาเม็ดสีใส่บางอยู่บ้านน่ะนะมาโดนมุ้ยนะ
บ่น้ำเมืองเลยหน้ามันก็รับบ่
สีเต็มเลยเออ
ป้าป้าหลับเพิ่งตื่น
เขาเริ่มสีใส่เลยให้เขาล่างรถไถ
เขาสิทธิ์สีใส่
บ้านบางเยี่ยมลูกหลาน ลูกหลานบ้านบางเยี่ยม
เขาเล่นสงกรานต์
เริ่มเล่นงานแล้ว
นึกว่ายับไปยังว่ายับไปเข้าล่างรถ
เออเด็กเกี่ยงเลยนะให้มันน่ะ หลายคันอยู่
อ้าวผุนนะแป้งขาวมาลงมาแรกอยู่
ป้า หมักชนะอีหลาเอ้ย ซ่อนสามซ่อนสี่พนะมอเตอร์ไซค์ก็ได้
เฮ้ย เล่นสงกรานต์
กฎหมายแรงเนี่ยปีนี้
ว่าให้ลูกให้ไล่พนาราค้าหมกหลอกอยู่
ห้ามเมานะจ๊ะเมาติดคุก
บ่
ขับอืม กฎหมายแรงปีนี้
เฉพาะคนขับบ่
แมน เพราะมันปลอดภัยขึ้นอยู่คนขับ
ดีทุกคนตอนนี้ก็กลับมาจากกกอกก็แวะที่บ้านปู่กับย่านะ เอาของฝากไปให้ปู่ มะละกอสุกโอ้ลาดยางเขามาด้วยปู่
เออก็ยามาต่อย
ป๊าดโถให้คากแท้ ทางเขาวัดยังก่อวัดคีรีวงกตบ่
วัดป่าคีรีวงกต
อ่า ก็ได้งบของเขาสะพานเอากำแพงวัดก็ได้เรียบร้อย
น่าจะเป็นของ เทศบาลนะทำ
เออเป็นลาดยางเอาไปเลย ย่าไม่อยู่ทุกคนย่าแอบไปเล่นสงกรานต์แล้วปู่ก็นอนเล่นอยู่ เจ้าว่าปู่ปู่ย่าไปใส่คือบ่เบิ่งเจ้าไม่ได้ไปลักเล่นสงกรานต์แล้วบ่ โอ้ยบ่แม่นเด้อคนว่าหัวแห่แห่มันเอาหมากไปเขาเจ้าอยู่บ้านไต้เพิ่นบอกเพิ่นว่า สุดเทื่อมันจะเห็นมันนอนเล่นอยู่โฮมบักขาม กลับจากกกอกก็มีของฝากจากกกอกนะคะฝากปู่ด้วยฝากย่าด้วยนะ คน เพื่อแพ้เพื่อสุกคนล่ะบักข้าวโพดก็สิได้แจกกันหลายคนอยู่ น่าจะสองลัง แต่ก็ ไอ เมื่อเช้านี้ว่าจะเอาไข่ไปด้วยไข่ลืมไข่ก็ให้เสือแวะเข้าไปเอาไข่ไปให้ พ่อนะคะทุกคนนะ สองแผงนะ ให้ยาชีเอามาให้ปู่กับย่าสองแผงแล้วก็ให้เสือเอาตามหลังมาให้พ่อป้ากับแม่ป้าอีกสองแผงนะ ก็ กินไข่กันทั่วหน้าแล้วก็ให้เสือเอากลับบ้านนะเสือกลับบ้าน ไปฝากแม่เสืออีกนะห้าห้าแผง ก็เป็นเทศกาลสงกรานต์นานๆกลับบ้านที จังหวะกลับบ้านก็ของฝากจากตรงนี้ติดติดมือไปตรงโน้นบ้างจากตรงโน้นติดมือมาตรงนี้บ้างนะคะทุกคน แต่อันนี้ก็เล่นสงกรานต์กันแล้วเด็กๆจริงๆเล่นแต่เมื่อวานนี้แล้วนะแถวห้วยน้ำเที่ยงห้วยน้ำเที่ยง เราจะเล่นแต่เมื่อวานนี้แล้วมันร้อนทุกคนมันร้อนเด็กๆก็เล่น เล่นกัน วันนี้ ด้านปู่ปริจิตรนคราชก็ วันนี้เมื่อเช้านี่บอกให้บ่าวมือตั้งโต๊ะอยู่นะไม่รู้เขาทำกันหรือเปล่า ตั้งโต๊ะเอาไว้ทำเป็นเอ่อเอาพอวันที่สิบสามเนี่ยก็นำพระมาลงนะนำพระเพิ่นมาลงแล้วก็ ไอ้ทำตรงเอ่อส่งน้ำพระเอาไว้ให้ เอฟ ซี ที่ไหว้ปู่ ได้ส่งน้ำพระกันนะคะ ฝากไว้เมื่อเช้านี้ไม่รู้ทำกันหรือเปล่า อ๋อหัวแดงพอมันนะ หัวแดงหมอกกอกเลยบ้านอ๋อสาดเอาสาดบ้านนี่เอาจวดเออ อันนี้กระจวดพูนะ โอ้ มีผู้สาวพร้อมอยู่นี่ บ้านอันนั้นก็แม่นบ่ทั้งหน้านะ ฮะ ทั้งหน้านั่นก็แม่นบ่นะ โอ้ สลอยคนแน่เอาหดจักรยานหดรถตู้หดจักรยาน รถตู้มันขั้นใหญ่โพด อันนี้ทุกคนบรรยากาศบ้านๆนะคะก็เล่นสงกรานต์กัน โอ้โอ้โอ้ ผู้บ่าวน้อย โอเคทุกคนก็สิ้นสุดที่บ้านวังเยี่ยมตอนนี้ <laughs> กับนาจำปาดงค่ะ โอ้พรุ่งนี้เย็นนี้ก็ว่าเดี๋ยวจัด กิจกรรมขายของ กับแอดมินนะคะวันนี้ เย็นๆจักหน่อยนึง โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากช่อง มนโอม Channel แล้วก็ไทเกอร์โอมด้วยนะคะแล้วก็ป้าแตน Channel นะคะทุกคน ผลิตภัณฑ์ที่พิสกินค่ะแล้วก็เสื้อปู่ปราจินนคราชนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ไปประมาณนี้ค่ะทุกคนขอให้ทุกคนเที่ยวสงกรานต์กันให้สนุกสนานนะคะเย็นฉ่ำในหน้าร้อนปีนี้ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ